สวัสดีครับ มื้อนี้ยามแลง บ่าวแดนก็ได้หอยเชอรี่ครับ ใหญ่ๆ เลยครับ 1 กิโลครับ บ่าวแดนสิมาเฮ็ดเมนูให้พี่น้องได้กินได้ชิมนำกัน เมนูของบ่าวแดนนั่น สิทำเมนูหอยเชอรี่จิ้มแจ่วข่า หอยเชอรี่บ่าวแดนสิไปลวกก่อนครับ เสร็จมาแล้วครับพี่น้อง บ่าวแดนสิไปล้าง ล้างด้วยน้ำส้มสายชูครับ ระหว่างที่เฮาแช่น้ำส้มสายชูไว้ เฮาก็สิมาเตรียมอุปกรณ์ที่เฮาสิเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มแจ่วของบ่าวแดนบ่มีหยังหลายครับ สูตรบ้านนอกเฮา สูตรบ้านนอกเฮาของแท้ สูตรนำทุ่งนำนา ก็สิมีพริกครับ พริก ข่าเหลืองครับ ผงนัว น้ำปลา มดแดงครับพี่น้อง มดแดง เอิ้งพี่น้อง มดแดง บ่าวแดนสิมาตำใส่น้ำจิ้มครับ มดแดง เดี๋ยวให้บ่าวแดนตำน้ำจิ้มก่อนครับ ใส่พริกลงไป ข่าเหลืองครับ ใส่ลงไป ผงนัวเฮาใส่เลยครับ ผงนัวเฮาใส่เลยครับ เฮาก็สิตำก่อนครับ ครับ ตำเสร็จแล้วครับ วันนี้บ่าวแดนก็สิใส่มดแดงครับ มดแดงก็เอามาใหม่ๆ ครับ แล่นวุ่นๆ เลยครับ พี่น้องเอ้ย บ่าวแดงก็สิตำมดแดงใส่ไปนำครับพี่น้อง โอ้ แล่นวุ่นๆ เลยพี่น้องเอ้ย สดจากธรรมชาติครับ มดแดงจากใหม่ๆ สดๆ พี่น้องเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวให้บ่าวแดนตำก่อนครับพี่น้องครับ บ่าวแดงก็สิตักใส่ถ้วยครับ ต่อไปบ่าวแดงก็สิใส่น้ำปลาครับ คนให้เข้ากันครับ สูตรนี้รับรองแซ่บครับ อยู่นำทุ่งนำไฮ่ แซ่บครับพี่น้อง หอย บ่าวแดนใส่น้ำส้มสายชู บ่าวแดนกับล้างน้ำมาเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ มา มาแซ่บมานัวกับบ่าวแดน พี่น้องที่อยู่ในประเทศ พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ มาแซ่บมานัวนำบ่าวแดนครับ มา ขออนุญาตใช้มือครับพี่น้อง หัวใหญ่ๆ เลยครับ ตัว จิ้ม ละครับ งั้นจะนับครับ มา มา มาครับ มาแซ่บนำบ่าวแดนครับ ผักไส้ครับ ไส้ ยังไงพี่น้อง สูตรของบ่าวแดนเนี่ย กินกับแกล้มก็ได้ครับ กินกับข้าวก็ได้ มาพี่น้องมา ครับ คำเตยครับ ไงพี่น้องเอ้ย น้ำพริกข่า ตำใส่มดแดงครับ แซ่บนัวครับ แล้วตัวครับ หอมข่าครับ ส้มมดแดงครับ สุดแซ่บพี่น้องเอ้ย สูตรนี้บ่มีผิดหวังครับพี่น้อง บ่าวเด่นปั้นข้าวเหนียวจักคำครับ ทำยังไงเลยพี่น้องเอ้ย บ่ต้องไปคิดอิหยังมากมายครับ มาเสียบนำบ่าวเด่น มดแดง มา มาพี่น้อง มา มา แซ่บครับพี่น้อง หอยเชอรี่หัวใหญ่ๆ จิ้มแจ่ว ตำใส่ข่าเหลือง สุดแซ่บพี่น้อง หอม พี่น้องลองเบิ่งนะครับ หน่วยบักละขี้นกครับ แซ่บน้องแซ่บ น้ำจิ้มตัวครับ น้ำจิ้ม พี่น้อง คลิปนี้ พี่น้องถูกใจ ก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแดนนำแน่ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนำนะครับพี่น้อง สิได้เบิ่งคลิปต่อไปเรื่อยๆ มื้อนี้บ่าวแดนก็สิขอลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ